เนื่องจากชีวิตปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตไปหรือทำงาน เราคงเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีระบบคอมพิวเตอร์อยู่เสมอเนี่ยไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นทักษะอะไรล่ะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้ให้คอมพิวเตอร์สร้างสิ่งดีๆได้ หรือแม้แต่ปกป้องตัวเองจากการที่คนร้ายเนี่ยใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาพยายามทำร้ายเรา แน่นอนครับ ทักษะนั้นคือทักษะดิจิทัลครับ การที่เรามีทักษะดิจิทัลเนี่ยมีประโยชน์กับทุกอาชีพเลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องทำงานด้าน IT ไหมนะ จะเป็นนักคอมพิวเตอร์ไหมนะ ถึงจะได้ประโยชน์จากทักษะดิจิทัล แต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตราบเท่าที่ระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปช่วยงานให้เราทำงานเนี่ยอาชีพเหล่านั้นจะได้ประโยชน์เสมอ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นนักการตลาด เราก็อาจจะไม่อยากใช้กระดาษหรืออะไรมาวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยเรา ถ้าเราทำซอฟต์แวร์เก่ง เราก็จะวิเคราะห์ข้อมูลได้เก่ง ทักษะดิจิทัลเนี่ยจะเริ่มยังไงให้เริ่มจากของที่ชอบของที่อยากทำครับ เช่น ถ้าเราอยากทำเว็บ เราก็เรียนเขียนเว็บ ถ้าเราอยากวิเคราะห์ข้อมูล เราก็เรียนพวก Data Analytics ถ้าเราอยากจะคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาใด ๆ ในโลกปัจจุบัน เราก็เจาะไปที่การเรียนรู้วิธีคิดเชิงคำนวณสำหรับจุฬามูฟเฟล็กซี่นะครับ ไม่ว่าผู้เรียนอยากจะเริ่มเรียนรู้ด้านไหน จะเขียนโค้ด จะวิเคราะห์ข้อมูล หรือทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเนี่ย ลองสำรวจดูครับ จะมีจุดเริ่มต้นที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นทุก ๆ คนในการเรียนรู้ทักษะดิจิทัลหลาย ๆ ด้านเสมอครับ